การันตีเลยนะคะ คุณจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ภายใน สามสิบ วัน แล้วเรื่องไม่ดีงามจะไม่เข้ามาเลยในชีวิตคุณนะคะ แค่คุณเปลี่ยน หนึ่งสิ่งนี้เลยค่ะ ก็คือหนึ่งชั่วโมงแรก ของทุกเช้า นะ สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดเลยคือ ห้ามจับมือถือนะคะ ชั่วโมงแรกของคุณก็คือการเกิดใหม่ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น ห้ามจับมือถือนะ แล้วก็ ให้คุณนะคะ พูดกับตัวเองไปเลย โห ฉัน มีความสุขจังเลย อ้า ฉันโชคดีจังเลย ขอบคุณนะจักรวาล ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณสรรพสิ่งรอบๆตัวคุณ นะ แล้วนี่แหละค่ะ มันจะ ทำให้ สิ่งต่างๆ สิ่งที่ดีๆ เมื่อคุณยิ่งใส่อารมณ์เข้าไป มันจะเข้ามาหาคุณมากขึ้น อ้า สิ่งที่คุณพูดนะคะ มันจะเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นการที่คุณใส่ใจ มันก็คือเท่ากับว่าคุณเชื้อเชิญ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ครูนะคะ เออแล้วถ้าใครสนใจ อยากจะ มีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ครูมีคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะ ชื่อคอร์สสะกดจิตผลิตความมั่งคั่ง เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ ให้ราคาพิเศษเลย หกพันเก้าร้อย บาท ปกติราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะเจอตัวนะคะ coaching นะคะ เรียกว่าเป็น private coaching ปกติราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ให้ราคาพิเศษไปนะคะ ก็คือในราคาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ แล้วพบกัน